สวัสดีครับ พีเพ นะครับ พีเพ จะมาเล่นเกม PUBG Mobile ในการปรับสูงสุดนะครับ กับเจ้าตัว iPhone สิบเจ็ด Pro Max กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจาก Apple ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับรุ่น base model กับราคา สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลงนะครับแนะนำว่าให้กดเช็คราคา และก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ เพราะพี่ก็สั่งตัว iPhone สิบเจ็ด และ iPhone สิบเจ็ด Pro Max ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปมานะครับ มาดูว่าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกับเกม อาร์ โอ วี นะครับ ในการปรับสูงสุดตัวนี้ผม ซึ่ง ซี พี ยู ให้มาคือ ซี พี ยู เอ สิบเก้า Pro ตัวใหม่ล่าสุด ด้านหลังมีตัว Vapor ระบายความร้อนเป็นตัวแรกของตัว iPhone ที่ใช้ตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือ body ผมของตัว iPhone สิบเจ็ด Pro Max นะครับนี่อันนี้เปิดหน้าจอขึ้นมา หน้าจอให้มาเป็นหน้าจอ หกจุดเก้า นิ้ว หน้าจอ โอ แอล อี ดี สู้แสง สามพัน นิน อัปเกรดขึ้นกว่าเจ้าตัว iPhone สิบหก Pro Max คือ หนึ่งพัน นินครับ ถือว่าอันนี้อัปเกรดเยอะจริงหน้าจอสีสันดีมาก ลำโพง สอง ตัวผมให้เรามานะครับผมตัวนี้พร้อมด้วยแบตที่เพิ่มขึ้นนะครับ นี่อันนี้คือตัวดีไซน์นะครับ นี่ครับผมอันนี้คือดีไซน์ของตัวเครื่องในการจับถือว่าน้ำหนักทำออกมาได้ดูดีจริง ครั้งนี้ผมพี่ทำการใช้งานติดฟิล์มของตัว Zeelot นะครับในการเล่นเกมตัว PUBG Mobile เป็นฟิล์มที่เล่นเกมดีมากเพราะพี่ใช้มาตั้งแต่ iPhone สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก และ สิบเจ็ด พี่ก็ใช้ของยี่ห้อ Zeelot ครับเป็นฟิล์มที่ให้มาถือว่าให้มาดีจริงตัวนี้ผมติดตั้งง่ายด้วยมีกรอบด้วยผมตัวนี้พิกัดในการสั่งที่ตะกร้าสินค้าหรือลิงก์ใต้คลิปของตัว Zeelot นะครับนี่ ทัดดีมากป้องกันดีมาก แล้วก็ป้องกันรอยขีดข่วนได้อย่าง work จริงผมนี้นะครับ แล้วก็ตัวเคสซึ่งเป็นเคสใสที่หลายคนถามมาเยอะมากว่าเฮ้ยเคสใสตัวไหนผมที่สามารถใช้กับตัว iPhone แล้ว work มาก ตัวนี้พี่ผมใช้งานอยู่บอกเลยว่าใช้ดีจริงกับเคสใสของแบรนด์นี้พิกัดในการสั่งที่ตะกร้าสินค้าหรือลิงก์ใต้คลิปเช่นกันหรือว่า เค ยู เอ จี พี่ก็ใช้ผมตัวนี้ครับเป็นเคสที่บอกเลยว่า work มากนะครับมาดูว่าตัวนี้จะเป็นมากในการปรับเกมสูงสุดนะครับอันนี้ผมคำว่ากราฟิกนะครับซึ่งพี่จะขอปรับเป็นสูงสุดเท่าที่ตัวเครื่องนี้จะรองรับได้ณปัจจุบันนะครับนี่ ปรับสูงคือคำว่าตัว Ultra เอช ดี อาร์ Frame Rate คือคำว่า Ultra ถ้าปรับคำว่าดีมากผมตัวนี้นะครับ ปรับเป็นสูงสุดของ Frame Rate คือว่าสูงสุดนะครับ แล้วก็ลื่นไหลคือเดี๋ยวผมสูงสุดนะครับ แล้วก็สมดุล เอช ดี คือคำว่าสูงสุด แล้วก็ Ultra เอช ดี ผมตัวนี้นะครับ พี่ขอปรับเป็นสูงสุดเลยนะครับ แล้วพี่ก็จะขอเปิดตัวไจโรผมที่ default ของตัวเครื่องตั้งค่าไว้นะครับ นี่อันนี้พี่ปรับเป็นสูงสุดหมดนะครับ มาดูว่าเข้าเกมตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่อันนี้คือการเข้าเกมนะครับ ซึ่งหน้าจอทำออกมาได้ดูดีจริงนะครับ ผมตัวนี้นะครับ พี่ชอบหน้าจอมากเลยอ่ะ สีสันสวยงามจริงครับ ขอบจอมีความบางจริงครับ นี่อันนี้มาดูว่าการเข้าเกมเป็นอย่างไรผม ซึ่งกำลังจับตัวทีมนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้แบตอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ผมตัวนี้นะครับโหเข้าเกมเร็วมาก อันนี้พีเชื่อมต่อผ่านตัว Wi-Fi ห้า นะครับผมตัวนี้นะครับ ถือว่าเข้าเกมได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับ ผมตัวนี้นะครับ เนี่ยผม โหกำลังเริ่มนะผมในอีก แปด วินะครับ นี่ เราเตรียมพร้อมโหคือแบบเร็วมากอ่ะ คือมีความ smooth มาก เดี๋ยวผม นี่ปึ๊บกราฟิกบอกเลยว่าสุดยอดจริง กราฟิกโคตรสวยอ่ะ โห หน้าจอออกมาคือแบบ คือแบบ เดี๋ยวผมมุมมอง คือสามารถเลือกมุมมองแบบกราฟิกได้ ผมดูการปัดการกดนะครับผมพี่รู้สึกว่าพี่เล่นมาหลายตาแล้วเกมนี้นะครับผมบอกเลยว่า work มากครับ นี่อันนี้ก่อนเริ่มเกมผมเห็นไหมว่ากราฟิก โอ้โหโคตรสวยอ่ะเป็น Ultra เอช ดี อาร์ นะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ Ultra เอช ดี นะครับผมนี่ครับ ก็พีก็ปรับเป็นสูงสุดแบตก็อยู่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นะผมก่อนเริ่มเล่นเกมนะครับ smooth มาก พีผมอาจเล่นไม่เก่งก็ขออภัยนะครับ พีเน้นในการทดสอบเครื่องเป็นหลักนะครับ แต่ว่าตัวนี้มีตัว Vapor ในการจัดการความร้อนนะครับ โหลื่นมากอ่ะ คือมีความ smooth มากนะครับผมตัวนี้นะครับ กราฟิกอย่างสวยอ่ะ ซึ่งพีก็ใช้เคสของตัวแบบ UAG หรือว่าเคสของตัวนี้ใช้งานเล่นเกมก็ถือว่าจัดการระบายความร้อนดีนะครับ อันนี้อ่ะพีขอชื่นชมตัวฟิล์มแล้วกัน คือหลายคนถามมาเยอะมากว่าใช้ฟิล์มของยี่ห้ออะไร พีไม่มีความเกี่ยวข้องกับ Zeelot นะครับ แต่นะว่าให้กดสั่งซื้อตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ ปลอดภัยเป็นของ Zeelot เป็นของแท้นะครับ โห หน้าจอ touch ดีมาก ลำโพงบอกเลยว่าโคตรดีครับ ดู นี่อ่ะ โห กราฟิกคือแบบ สุดจริงผมสุดจริง ซึ่งพีชอบ iPhone มาก เพราะว่าเล่นเกมแบบรู้สึกว่ามัน touch มันกดง่ายผมแล้วลำโพงสองตัว เสียงขับออกมาบอกเลยว่าสมบูรณ์แบบมากครับ อันนี้พีไม่ได้ปรับเป็นสูงสุดนะ ลำโพงคือมันเสียงดังจริง ถ้าปรับเป็นสูงสุดนะครับ ทัชโคตรลื่น ผมบอกเลยว่าหน้าจอมีความ smooth มาก พี่ชอบหน้าจอมากเลยผมตัวนี้ รู้สึกว่าหน้าจอแบบ มันโอเคมากเลยผมตัวนี้นะครับ หน้าจอโคตรสวยดู อันนี้คือ gyro นะครับ โห gyro นิ่งมากครับผมตัวนี้นะครับ กราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริง เพราะว่าพี่เล่นมาหลายตาแหละ ถือว่า work มากครับ คือเป็นมือถือที่ The Best ให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยในปีนี้ที่เล่นเกม PUBG ดีมากของตัว iOS นะครับ พี่ไม่เทียบกับ Android นะครับ เพราะว่าเปิดตัวตัวใหม่เนาะ ก็เล่นเกมดีอยู่แล้วแหละตัวนี้ ซี พี ยู เอ สิบเก้า Pro อะ โอ้โห ทัชโคตรดีเลยอ่ะ คือแบบ gyro ช่วยได้เยอะมากเลยครับผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work มาก พี่ชอบ gyro มากเลยอ่ะ gyro ดีมากเลยครับผมตัวนี้นะครับ smooth มาก ตอนนี้แบตอยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โห แบตโคตรอึดอ่ะ ทัชคือ the best มากเลยครับ อืม โห พี่ชอบ gyro มากเลยอ่ะ เราหาฝ่ายตรงข้ามครับ ดูผมดูนะดูดู gyro นะดู gyro นะ gyro gyro ผม gyro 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 ช่วยได้เยอะมากดู gyro โคตรสุดอ่ะ พี่ชอบ gyro มาก iPhone คือเป็นมือถือที่ the best เรื่อง gyro อยู่แล้วผมตัวนี้นะครับ ทัชโคตรดีอ่ะ ถ้าพี่เล่นไม่เก่งก็ขออภัยด้วยนะครับในการทดสอบเครื่องเป็นหลักนะครับ ผมเหมือนจะมีคนเดินเห็นว่าลำโพงคู่เนี่ยมันดีมาก iPhone เนี่ยทำลำโพง นี่ผมบอกเลยว่า gyro คือสุดยอด พี่ชอบ gyro มากเลยอ่ะ โคตรสุด โห กราฟิกโคตรสวยเลยครับผมบอกเลยว่ากราฟิกของตัวนี้ทำออกมาได้ดูดีมาก สวยมาก ดู กราฟิกโคตรสวยอ่ะ เป็นมือถือที่แบบ โหแบบสวยมากเลยครับ พี่ชอบมาก gyro ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่กดทัชง่ายมาก อันนี้พี่ก็รู้สึกว่ามันลื่นอะตัวฟิล์มกระจกอะอารมณ์มันติดมันไม่ติดเลยอะผมตัวนี้ลำโพงนี่เสียงจะดีไปไหนเนี่ย ตอนนี้แบตอยู่ที่ โห แบตโคตรอึด เพิ่งพี่เล่นไปประมาณสิบนาทีแล้วผม แบตเพิ่งลดไป สองเปอร์เซ็นต์ น่ะ โอ้ แบตอึดมาก โคตรอึด อึดกว่าตัว iPhone สิบหก Pro Max อีกนะครับ โห ไจโรช่วยเราได้เยอะมากเลยอะ คือไจโรอ่ะช่วยเราได้เยอะจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมไจโรเลยครับ พี่ชอบไจโรมากเลยครับผมตัวนี้ คือแบตนี่บอกเลยว่า สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อ สิบ นาที ถือว่าสบายหายห่วงสำหรับตัวแบตเตอรี่ไรนะครับผม นี่ โห โห ทัชโคตรดีเลยผม ทัชดีมาก โห ทัชดีมากผม การแจ้งเตือนถือว่าแจ้งเตือนดีมากเลยนะ เนี่ย ดู โห ทัชโคตรดีเลยอะ ทัชดีมากครับ The best จริงในเรื่องในการทัชครับ ตอนนี้แบตก็อยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ โห แบตอึดมาก บอกเลยว่าแบตอึดจริงครับ โห ไจโรโคตรดีเลยอ่ะ พี่ชอบไจโรมากเลยครับ นี่ ซึ่งพี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกับอุปกรณ์ใต้คลิปนี้ให้นะครับ บอกเลยว่าตัวนี้เล่นเกมถือว่าสบายหายห่วงแน่นอนจาก พีเพ นะครับผมตัวนี้นะครับ work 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 ทัดดีมากผมตัวนี้สำหรับนี้ขอบคุณครับ